นวัตกรรม Best Practice ของโรงเรียนบ้านลือชัย โนนศรีไคลร่องน้ำคำ กลุ่ม CEO กลางกันทรารม ชื่อผลงาน นวัตกรรม สร้างวัดในโรงเรียน Innovation Builds Temple in School ความสำคัญของผลงาน ความเป็นมาและสภาพปัญหา จากสภาพการจัดการศึกษาที่มุ่งพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่ยังไม่เป็นไปตามความมุ่งหมาย และหลักการจัดการศึกษาอย่างเต็มศักยภาพ อันนำไปสู่การมีเด็ก เยาวชน และประชาชนที่ยังมีพฤติกรรมที่ขาดคุณธรรมจริยธรรม ขาดคุณลักษณะการเป็นคนดีที่สมบูรณ์ทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อการแก้ปัญหาสังคมที่เกิดจากความอ่อนแอทางคุณธรรม จริยธรรม รัฐบาลโดยกระทรวงศึกษาธิการ จึงประกาศจัดตั้งโรงเรียนวิถีพุทธ และโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนโรงเรียนบ้านลือชัยโนนศรีไคลร่องน้ำคำ ส่วนใหญ่ครอบครัวยากจน นักเรียนอาศัยอยู่กับญาติ บางส่วนสภาพครอบครัวหย่าร้าง ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาในด้านการคุ้มครอง ด้านเศรษฐกิจ และส่งผลต่อการเรียนและด้านคุณธรรมจริยธรรม จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนาโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านศาสนพิธีและศาสนธรรมอย่างถูกต้อง 2. เพื่อพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงนักเรียน สามารถนำหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน 3. เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามหลักไตรสิกขา คือศีล สมาธิ ปัญญา 4. เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน ผู้ปกครอง วัด ชุมชน และหน่วยงานอื่น ๆ มีความร่วมมือ มีปฏิสัมพันธ์กัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน 5. เพื่อให้โรงเรียนเป็นสถานที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และสืบทอดเผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนา กระบวนการผลิตงานหรือขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนได้นำสภาพปัญหามาเป็นฐานกระบวนการพัฒนานวัตกรรม เพื่อประกอบการพิจารณา ด้านกระบวนการ ซึ่งมีองค์ประกอบอยู่ 3 ด้าน คือ 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ โดยบูรณาการพุทธธรรมหรือหลักไตรสิกขาในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 2. ด้านการจัดกิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา ทั้งในการเรียนการสอนและในกิจกรรมการดำรงชีวิตประจำวัน 3. บรรยากาศปฏิสัมพันธ์แบบกัลยาณมิตรที่ส่งเสริมการสอนให้รู้ ทำให้ดู อยู่ให้เห็น โดยโรงเรียนได้นำองค์ประกอบทั้ง 3 ด้าน มาใช้เป็นกระบวนการในการสร้างนวัตกรรม สร้างวัดในโรงเรียน เพื่อพัฒนาให้ครูบุคลากร นักเรียนและผู้ปกครอง เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมจริยธรรม ส่งเสริมกิจกรรมบวร บ้านวัดโรงเรียน โดยนำหลักธรรมมาใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ คืออิทธิบาท 4 เป็นแนวทางการทำงานให้ประสบความสำเร็จ ประกอบด้วยแนวปฏิบัติ 4 ข้อ คือ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา การดำเนินงานตามกิจกรรม ขั้นที่ 1 ฉันทะ มีใจรักในสิ่งที่ทำ ความพอใจเป็นการวางแผนพัฒนาโครงการ เน้นการมีส่วนร่วม ตามกิจกรรมดังนี้ 1. วิเคราะห์ข้อมูลผลการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธ 2. ประชุมร่วมกันระหว่างผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและคณะครูทุกคน 3. ฝ่ายวิชาการจัดทำโครงการเสนอในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน 4. แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 5. ศึกษานวัตกรรมเพื่อนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินงานภายในโรงเรียน 6. จัดทำคู่มือนวัตกรรมสร้างวัดในโรงเรียน 7. ดำเนินการตามคู่มือนวัตกรรมสร้างวัดในโรงเรียน ขั้นที่ 2 วิริยะเป็นนักสู้ คือภาคเพียร เป็นการดำเนินงานตามรูปแบบมีกิจกรรมดังนี้ 1. ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน โดยจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้บูรณาการด้านศาสนพิธีและศาสนธรรม ตามหลักพระพุทธศาสนา โดยยึดหลักปัญญาวุฒิธรรม 4 ประการ 2. ดำเนินงานตามนวัตกรรมสร้างวัดในโรงเรียน ด้วยหลักธรรมตามแนววิถีพุทธ โดยเน้นหลักไตรสิกขา จุดเน้นหรือเป้าหมายคือนักเรียน ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมบูรณาการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ เข้ากับกิจกรรม 5 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมที่ 1 สร้างถิ่นน่าอยู่ ได้แก่กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน วัดบ้านให้สะอาด น่าอยู่น่ามองเดือนละ 1 ครั้ง 2. กิจกรรมรณรงค์ข่าวสารต่างๆ ให้ชุมชนได้รู้ในวันสำคัญ รวมถึงเดินรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในชุมชน 3. กิจกรรมสภานักเรียนแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบทำความสะอาดโรงเรียน มุ่งให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่น่าดูน่าเรียนทุกวัน 4. กิจกรรมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในโรงเรียน 5. กิจกรรมเข้าค่ายธรรมะต้านยาเสพติดภาคเรียนละ 1 ครั้ง กิจกรรมที่ 2 สร้างเสริมปัญญา ได้แก่กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาทำสมาธิ 2. กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมจิตอาสา ด้วยโครงงานคุณธรรม 3. กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและวันสำคัญต่างๆ 4. กิจกรรมอบรมค่ายธรรมะนักเรียนภาคเรียนละ 1 ครั้ง 5. กิจกรรมปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละ 1 ครั้ง กิจกรรมที่ 3 สร้างแบบอย่าง ได้แก่กิจกรรมเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย การไหว้ การทำความเคารพ กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกัน ศิษย์เคารพครู น้องเคารพพี่ หน้าเสาธงทุกเช้า กิจกรรมสมาทานศีล กิจกรรมที่ 4 สร้างความดี ได้แก่กิจกรรมพูดดีมีคนรัก กิจกรรมชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน การจัดทำสมุดความดี กิจกรรมที่ 5 สร้างวิถีชาวพุทธ ได้แก่กิจกรรมบริหารจิตเจริญปัญญา นั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวันศุกร์ กิจกรรมทำบุญตักบาตรในโอกาสวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ขั้นที่ 3 จิตตะ รู้จักคิด เอาใจใส่มุ่งมั่น ตรวจสอบติดตามประเมินผล นำผลการใช้นวัตกรรมสร้างวัดในโรงเรียนมาวิเคราะห์ ปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้ดียิ่งขึ้นไป ขั้นที่ 4 วิมังสา พิจารณาไตร่ตรอง ใช้ปัญญาพิจารณาไตร่ตรอง ปรับปรุงพัฒนา นำข้อมูลการใช้นวัตกรรมมาประเมินผล โดยใช้แบบประเมินสะท้อนผลเพื่อนำผลการสะท้อนไปพัฒนาในครั้งต่อไป สรุปผลการใช้นวัตกรรม จัดทำรายงานผลการใช้นวัตกรรม นำเสนอผลการใช้นวัตกรรม เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ต่อหน่วยงานสาธารณชนและช่องทางต่างๆ ผลการดำเนินงานประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนมีความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงาม ตามหลักของโรงเรียนวิถีพุทธ ผลที่เกิดขึ้นกับครู ครูมีความสุข มีความภาคภูมิใจ รักและศรัทธาในวิชาชีพครู โดยการเอาใจใส่ต่อนักเรียนและเป็นกัลยาณมิตร ส่งผลให้คุณครูได้รับการยกย่องชื่นชมจากหน่วยงานต่างๆ ผลที่เกิดขึ้นกับผู้บริหาร ผู้บริหารเกิดความสุข ความภาคภูมิใจ และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อครู นักเรียน ชุมชน และสังคม ผลที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน โรงเรียนมีผลงานและได้รับรางวัลด้านการส่งเสริมคุณธรรม บทเรียนที่ได้รับ 1. ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านนักเรียน ด้านครู ผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา และด้านกายภาพมีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง 2. การปฏิบัติตามคู่มือนวัตกรรมสร้างวัดในโรงเรียน ที่เป็นระบบมีแนวปฏิบัติที่ชัดเจน มีการสนับสนุน ส่งผลให้งานบรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย 3. การพัฒนางานโรงเรียนวิถีพุทธร่วมกัน ความจริงใจในการปฏิบัติงาน การทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วมรับผิดชอบในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้ประสบความสำเร็จได้ผลงานที่มีคุณภาพ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ รางวัลที่ได้รับ โรงเรียนมีการเผยแพร่ผลงานอันก่อให้เกิดประโยชน์แก่การดำเนินงาน อย่างต่อเนื่องหลายช่องทาง เช่น ทางวารสารรายเดือนประจำโรงเรียน แผ่นพับ เว็บไซต์ LINE Facebook และการศึกษาดูงานของครูและนักเรียนของโรงเรียนต่างๆ กว่า 20 โรงเรียน และเผยแพร่แนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ในการพัฒนาโรงเรียนวิถีพุทธแก่คณะสงฆ์ภาค 10 ได้รับโล่รางวัลระดับดีเยี่ยม ได้รับรางวัลด้านงานคุณธรรม ได้แก่โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 4 ดาว โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 12 และโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงระดับเพชร นวัตกรรมสร้างวัดในโรงเรียน สร้างจุดเปลี่ยน สร้างคนดี มีความรู้ อิทธิบาทสี่ งานสำเร็จทั้งศิษย์ครู คุณธรรมนำความรู้ กินอยู่ ดูฟังเป็น